คือแบบมันว้าวอย่างนี้เลยนะคะ แบบมันฟินแบบอยู่ในอกจริง ๆ คุณ เอาจริงๆ นี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินขนมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าขนมนั้นนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์จึ้งมากพอ นี่ก็ยอมพร้อมที่จะเปย์หัวใจให้นะคะเนาะนี่ค่ะ Pangfuufuu ค่ะ คุณแม่ค่ะ คืออะไรเอ่ยอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมนะคะไปพร้อมกันเลยแล้วกัน ว่าหุยหน้าตาคือเป็นคนที่ชอบ feel อะไรที่เป็นแบบช็อกโกแลตช็อกโกใจไมลงไมโลอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะเนาะอุ้ยค่ะคุณค่ะ นี่นะคะ น้องจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบว่า <laughs> แบบนี้นะคะ เข้าปากเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มันฟินอยู่ในอก มันฟินอยู่ในอก จริงปะเนี่ย คือแบบมันว้าวอย่างนี้เลยนะคะ แบบมันฟินแบบอยู่ในอกจริง ๆ คุณ ชอบอีกแล้วค่ะคุณคะคืออะไรเอ่ยฟินอยู่ในอกนะคะ น้องคำเดียวไม่เคยพอนะคะ Pangfuufuu ไป F ค่ะแม่อ้ายแล้วคือคุณค่ะ ฉันจะหยุดกินกี่โมงเอ่ย กินแต่น้อย บ่อยๆครั้งเอาแล้วกันเนาะ อร่อยจึ้งคำเดียวไม่เคยพอชามฟินอยู่ในอก ฟินอยู่ในอก